เอาล่ะตอนนี้พวกผมนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม DayZ ผมลืมบอกไปนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานผมก็มีอะไรเรื่องน้อยมาฝากกันนะครับ ก็คือ ตอนนี้ครับผม วางแผนนะฮะกับคุณไม้นะว่าเราจะ วางแผนดักฆ่าเพื่อนคนหนึ่งของเรานะฮะซึ่งก็คือคนคนนี้ครับ เอ่อโกโก้รัชนี่นะครับนี่นี่นี่คนนี้นะฮะ ซึ่งเราจะล่อเขาที่ฮิวแลนด์นะฮะฮิวแลนด์ตอนนี้เราก็ดักเขาอยู่นะเขากำลังวิ่งมา ซึ่งถ้าเกิดเขามาเมื่อไหร่เนี่ย คุณไม้เนี่ยก็จะโยนปืนให้เขานะฮะเป็นการ trade ปืนนะฮะโยนปืน drop ปืนให้เขา ส่วนผมเนี่ยหน้าที่เป็น sniper นะฮะ sniper ฝีมือกากๆนี่แหละนะฮะยิงนัดเดียวคงไม่ตาย ก็ คงจะ ต้องสองนัดนะฮะก็จะยิงเขาให้ตายนะฮะแล้วก็จะเฮฮากันเต็มที่นะซึ่ง ตอนนี้เราเตรียมการพร้อมแล้วเขากำลังมาถึงแล้วครับ งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มแผนการเลยนะฮะ
กูอยู่ดีๆของกูไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจังเลย
ไหนภูอยู่ไหนกูมาช่วยมึงแล้วภูอยู่ไหน
ไอ้
โอ้ยอยู่หลังต้นไม้อยู่อยู่ฝั่ง
เชี่ยกูหามึงไม่เจออะ
เฮ้ยเสียงเสียง
ทำไม frame rate กูศูนย์จุดหนึ่งวะ
เท้า นี่เสียงเท้าเสียงเท้าเสียงใครวะ เท้าใคร เท้าใคร
ป่วยคอมค้างมีใครได้ยินเสียงกูกูในนั้นไหมไอ้น่ะ
โอ้โหยิงอือหือ
อืมของจริง
ตายอีกแล้วครับ
ตายแล้วเหรอ ไอ้เชี่ยกูยังไม่ทันไปช่วยมึง
ไม่เอามีดมา
ไอสัตว์
เลยอะ
กูว่าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ให้
แล้วปืนกูละปู
ไม่ได้ไม่ได้กูอยากยิงมันมึงต้องล่อให้กู มึงต้องล่อมันให้กู
เออกูจะเอาของคืนไอ้เหี้ยมึงมึงเสียอะไรตาป่ะใช่ไหมกี่กระบอก
เออ
ไอ้เชี่ย
ไอ้สัตว์
ต้ากี่กระบอกมึงไอ้เชี่ยกูจะเอา
กูกูกูไม่เสียดายหรอกแต่
โอเคโอเค
กูหิว
กูอยากยิงไอ้ห่านั่นนะ
เอาใหม่ขอเข้าไปใหม่แป๊บนึง
เออเออมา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 เดี๋ยว
ก่อนระวังนะเว้ย
รอ เออกู
อยู่ตรงโรงฟาร์มอ่ะ
กูอยู่ห่างอยู่กูอยู่กูข้ามไปฝั่งล็อกกี้เนี่ยกูข้ามเขาไปฝั่งล็อกกี้อยู่เนี่ย
อยู่กันเยอะมาก เฮ้ยมึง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 ข้ามมาฝั่งล็อกกี้ทำไม
หลบอยู่ฝั่งล็อกกี้ ไม่กูเกิดอยู่ฝั่งล็อกกี้ กูวิ่งมาจากฝั่งล็อกกี้ไง
อ๋อเดี๋ยวมึงต้องระวัง ระวังระวังนะ
เออ เกิดตรงไหนก็บอกกูแล้วกัน
อยู่ฝั่งไหนวะ
ถ้ามึงเข้าแล้วบอกเดี๋ยวกูเข้าตาม
กูกูอยู่ฝั่งแคมป์สปรินเตอร์อีกแล้วที่เดิมปะวะ
แคมป์สปินเหรอ ด้านบนใช่เปล่าวะใช่ไหม
เออ มืดด้วยระวังนะเว้ย
ตรงไหนอะบอกตำแหน่งกูด้วย เดี๋ยวกูเข้าไปกูจะ คุ้มกันเล็งคุ้มกันให้
ไม่โหดมากมัน
เอ้ยแล้วของมันจะหายไหมเนี่ยเดี๋ยว
มันวิ่งเร็วกว่ากูอีกอะแม่งเอา
ไอ้พวกนั้นมันเก็บ
ทีแรกของ
แม่งเอามีด
ไปแล้วมันไม่หายเว้ยมันไอ้พวกนั้นมันเก็บไปแล้ว
อืมมันเก็บไปแล้วหนึ่งแล้ว
เห็นเหรอ
คนแล้ว
แม่งเอามีดแม่งเอามีดมาไล่ตีกูตายขอบคุณมาก
ถามจริง
โอ้โหไม่งดุสัตว์ไอ้สัตว์
ใคร ใครที่เข้าในเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวแบบ
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งโคตรโรคจิตเลยสัส
ไอ้เหี้ยซอมบี้เยอะขนาดนั้น
โคตรอนาถวะ
มึงรู้ไหม
เกินไปจริงอะ
มึงมึงมึงรู้ไหมทำไมกูรู้เพราะเพราะกูอยู่นิ่งๆปุ๊บเสียงฝีเท้าแม่งวิ่งมาชาร์จอะไอ้เหี้ยไม่
อนาถชิบหายเลย
เสียงปืนชิบหายแล้วมึง
มึง ระวังระวัง
ขนาดกูอยู่บนล็อกกี้อะไอ้สัตว์กูยังได้ยิน
หลบหลังซอมบี้ วิ่งหนีเอาตัวรอด
เกินไป
มีห้าหกคนเลย
เกินไปจริง
มึงรู้จักสเตลปะ
เดี๋ยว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 ไอคนที่มันเอามีดแทงมึงนี่เป็น ตำรวจจะเป็นโจรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเดิน
กูว่าจังไรอย่างงี้น่าจะเป็นโจร
เออกูว่าแม่งโคตร
เหี้ยจริง
ดักฆ่าคนเดิมซ้ำๆนี่กูว่า
จังไรอ่ะ อืม
โจรแน่
จังไรยิบหาย
อืม
ๆเออจังไร
ใครแม่ง สัตว์
ต้องเป็นโจรที่เหี้ยจริง
โคตรหมั่นไส้อ่ะ
ไอ้สัตว์โอ้ยเป็นกูนี่กูด่าพ่อเลยนะไอ้เหี้ยแม่งเอามีดฆ่ากูเลยไอ้สัตว์
อุ้ย
กูรู้สึกเหมือนเห็นมันแวบๆในบ้านว่ะกูเห็นมันวิ่งเข้าไปในบ้านเลยเนี่ย
เอาไม้ ไม้มึงมึงมาถึงแล้วเหรอ
โอ้แม่งยิงกูแล้วโอ้ โอ้ เดี๋ยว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 โอ้โอ้
กูกู
โอ้ย
เอ็มพีเจ็ด
มึงมึงมึงไปรวมมึงไปรวมกับไม้แล้วขอปืนไม้แล้วเข้ามาชาร์จช่วยกู
โอ้ โอ
ไอ้ไม้โดนยิ้งอยู่เนี่ยพวกกูทำไง
กูตะโกนดังเอ๊ะเดี๋ยวนะคือคือตอนนี้กูกูกำลังงงกับชีวิตอยู่เว้ยก่อนคือกูติด
ฮะ
bleeding ใช่ไหมกูโดนมันยิง
เออ เออ
แต่ว่าเลือดกูเผลอแดก anti แล้วเลือดกูเต็มกูกด bandage ไม่ได้
อืม โย
What the fuck มันมันมันเหมือนมันจะดิสไปแล้วหรือเปล่าวะกูไม่ค่อยเห็นมันแล้วนั่น
กูอยู่ฝั่งล็อกกี้อ่ะ
กูว่ายังไงมันก็อยู่ในบ้านไอ้สัตว์
เดี๋ยวกู
คนมันหิวอ่ะ
เออ
เอาอยู่แถวๆขอบบ้านไว้เชื่อกู
กูตะกี้กูเดินเข้าไปไม่เอา เอ็ม พี เจ็ด ยัดหน้ากูเลยอะภูเกือบตาย
ปืนกูนั่นนะ
ร้านมัน
กูสไนไง
มีร้านมันมีร้านโล่งปะ ใช่ปะ
มีมีใช่ใช่มี
อืม
เออแล้วมึงเดินไปหมอบอ่ะแล้วมึงคลานไปเรื่อยๆกูว่าแม่งไม่เห็น
เฮ้ยมันจะไม่เห็นจริงเหรอวะ
เนียน
ไม้ซ่อนอยู่ไหนวะ กูยังไม่ทันได้แอดอะ
กูกูซ่อนบ้าอะไรกูเดินโจ่งแจ้งอยู่เงี้ยกูได้ยิน
เอ้ย
จริงเหรอ
เสียงตีนในบ้านเนี่ย ช่างเถอะคงไม่มีอะไรหรอกคงเป็นซอมบี้มั้ง
ไม่แน่เว้ย
ไม่รู้ดิ
กูมาแล้วก่อนกำลังเดินอยู่
อ๋อ
เฮ้ยผีไล่ใครวะ
ไล่กูสิครับโอ้
อุ้ย ใครยิงกูโอ้ยตายกูไปอย่ามายิงกูอย่ามายุ่งกับกูอย่า
โอ้ยมันดากูร้องใส่ใครวะ
กูกูช่วยด้วย
กูมากูฆ่ามึงเองไม่ใช่ละ
อยู่ไหนอุ้ย ปืนกลศาสตร์อะไอ้เหี้ย ตายละวิ่งไม่ได้ โอ้โหแม่งวิ่งไล่มาถึงนี่เลยเว้ย ใครวะ
ไม่อยู่ไหนวะภู
อยู่นี่เนี่ย โอ้ ปืนกล ไอ้เหี้ยมึงหมอบอือหือดูมันเอาเลื่อยไฟฟ้ามันไล่กู กูตาย
เฮ้ยเหี้ยมีคนชื่อเหมือนกูด้วยว่ะไอสัตว์มีคนชื่อเหมือนกูด้วย
เอ้าไม้ มึงฆ่ากูทำไม
ฮะกูฆ่ามึงเหรอบ้า
เออแบ็คเนี่ยแบ็คสตาร์เนี่ย
ไม้เมื่อกี้มึงมาดีข้างๆกูเราไม่ใช่เหรอวะ
เออ
มึงกลับเห็นว่ามึงจะเอาไปเอาของให้ให้กูยิงมึงตายไปแล้วเนี่ย
กูว่ามึง กูว่ามึงฆ่าผิดคนชัวร์เลยนะไม่รู้จุกกันแล้ว
แบ็คสตาร์ศูนย์
ใช่เหรอวะ
เนี่ย
กูกลัวไม่ใช่ละ
แบ็คสตาร์ศูนย์
กูเห็นคนชื่อเหมือนกูอยู่อ่ะคนนึงอ่ะ
เสื้อขาวใช่ไหม อ๋อเหรอ
เออ ระวังมันไว้หน่อยละกัน
เฮ้ยเราว่าเราเลิกเล่นกันไหมวะไอ้เหี้ยมันเซิร์ฟนี้มันเถื่อน
กด
ยัง
อุ้ย
เชื่อกูนะวิธีรอดจากที่ดีที่สุดของมึงคืออะไร
เฮ้ยไอสัตว์เรามาเยอะ
มึงเดินมากลางเซิร์ฟเอ้ยมึงเดินมากลางลานเลยเว้ยแล้วมึง มึง drop small backpack แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไม่ไม่
เชื่อกู ถ้ามึงทำได้นี่มึงรอดแน่ๆกูว่า
มึงตอนนี้มันอยู่ไหนพอรู้ไหม
ตายแล้วครับ
ไม่ไม่รู้ว่าเห็นเห็นมันดิสออกไปหมดแล้วนะ
มึงอะเหรอ
อ่า
ไม่ไม่รู้ดิสหรือยังแต่เงียบไปแล้วอะ
เฮ้ย อีกรอบปะ
แน่ใจเหรอว่าดิส
ก่อน
ไม่ไม่ไม่เอาเลือดไฟฟ้ามาฟันกูนี่นะ
จริงอะ
โคตรโหด
โอ้เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์
เฮ้ย นึกถึงไอ้นั่นอะไรนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะไอเจสันอะ
ขอร้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์โดนยิงตายตลอดเลยกู
เฮ้ยมันไม่มาไม่อยู่แล้วจริงๆเนี่ยกูไม่เห็นแล้วเนี่ย
คราวเนี้ย
จริง
มึงมานี่มึงแบบตัวระเบิดอ่ะมึงมาดิ double barrel กูมาแล้ว
กูอยู่แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย มันดิสไปแล้ว
ดีไปหมดละ ไอ้เหี้ยสิ
กูส่องแล้วกูส่องดูดีๆแล้วมันดิสแล้ว
กูมีของโหดละ double barrel ระเบิดแน่มึงตัวมึงอะ
จริงอะ
ถามเจมดิแรงแน่
เฮ้ย double barrel มาแล้วเหรอ เชี่ ย
double barrel ถามเจมดิ เจมแบบ
หนักเลยอะ
แล้วมึงไม่เอาปืนลงตั้งแต่แรกมึงก็ซ่อนปืนไว้วะ
โอ้
เออ มึงแม่ง เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมึงโดนมันซุ่มยิงระยะไกลนี่คือมึงจบเลยนะ จริง
เช้าแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียมันยังไม่เอาดีว่ะแม่งอยู่ในบ้านว่ะ
ชิบหายละ
ชิบหายแล้วเดี๋ยวกูวิ่งก่อนนะ
เดินไปหาปืนรอบนอกอะ
เดี๋ยวกูบอกบ้านให้เลยมึงเข้าเอาไปบาเรลอัดนะไอ้บ้านที่มัน บ้านไหนวะกูอธิบายไม่ถูกอะบ้าน ตรงข้ามกับแท้งน้ำอะ
แล้วผู้อยู่ไหนตอนเนี้ย
อ๋อฟาร์มไอ้เหี้ยฟาร์ม ฟาร์มป่ะอุ้ยโอ้ยยิงมาแล้วยิงแล้วกูเห็นละกูเห็นละเอาละเว้ยเสียงปืนแม่งยิงกูอีกแล้ว เกลียดชิบหายเลยพวกนี้ มา double barrel กูเตรียมอัดอะมา เฮ้ยใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นเห็นใครวะ
ดูชื่อดีๆนะเว้ยมึง
ไม่มันไม่เห็นไงมันอยู่ไกลเกินไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ตรงไหน
สรุปไอ้นั่นยังอยู่ในในบ้านไหม
มันวิ่งอยู่ตรงไหนภู
มันอยู่เนี่ยไอ้เพิ่ง กูเห็นแบบไอ้เหี้ยมึง
อยู่ถ้าอยู่แถวริมรั้วกูนะกูอยู่ริมรั้ว
มืดกูมอง เออนั่นน่ะ
ไหนๆเออวิ่งมาหากูวิ่งมาหากู
ใช่เปล่า ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยใช่เปล่า
กูหยุดนิ่งแล้วนะ
เออใช่ละใช่แล้วถูกละโอเคโอเคไปละไปละ
เออมาหากูมาหากู
เหี้ย สะดุ้งว่ะไอ้เหี้ย นึกว่าใคร อยู่ในบ้านอยู่
เออเนี่ยเนี่ยมึงมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้นะเข้าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยบ้านตรงหน้านี้เลยเข้าไปเลย
อะไรมืดอ่ะกูมองไม่เห็นนะตอนเนี้ยปัญหา
กูมี night vision มึงเอาไปไป
โอ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าตายก่อน
ตายก็ตายเหี้ยกูฆ่ามันได้กูเชื่ออย่างนั้น
มาโอเค
เออ
เอ้ยอ๋อซอมบี้ไอ้เหี้ย
นี่นี่ไปบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเข้าชาร์จด้านหน้านี้เลยเนี่ย
ไหนบ้านหลังไหนนะ ไปแล้วมาหนึ่ง
มึงเข้าตรงนี้เลยเข้าไปเลยมันมันยังไม่เห็นตรงนี้ไม่มีหน้าต่างตรงนี้ไม่มีหน้าต่างประตูบ้านอยู่หน้า เข้าไปเลย
เฮียดรอปปืนมาเต็มเลย
ล้มอ่ะมึงอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เชี่ยล้มเหรอ
ตายตายเออตาย
ล้มเหรอ ล้มเหรอ ล้มเหรอวะศพมึงอยู่ไหนมึงยังอยู่ปะเนี่ย
เออ ตาย ตายกูตาย
ล้มเหรอไอ้สัตว์ล้มเหรอล้มเหรอ
บินเล่นสิมึงไอ้สัตว์ลูกซองใส่กูนะไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้ยเยี่ยม
งง
กูหาช็อตไอ้พวกบินอ่ะ ก็เอ้ยปืนยังอยู่ปืนยังอยู่โป่ง ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่เดี๋ยวกูเอาให้ไอ้สัตว์แกล้งขำๆไปเลย
โอ้ย ไอ้กูหา ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้มันมันจริงวันนี้